เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ออเดอร์ใหม่ลูกค้า อันนี้เคลือบกันสนิมเรียบร้อยแล้ว ขัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ขัดเหล็ก อันนี้งานใหม่นะคะ งานใหม่ลูกค้า ก็ทั้งหมดมันห้าสิบตัว แต่วันนี้ขัดได้ สี่สิบห้าตัว เพราะว่าต้องทำงานอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ ก็ลูกค้าที่โอนเงินแล้วทุกท่านก็ขอบคุณมาก รอนะคะ รอช่างใหญ่ผลิตแบบโหดๆให้แล้วนะคะ คือช่างใหญ่ก็ทำงานอยู่นะคะ ช่างใหญ่ทำงานอยู่นะคะ ช่างใหญ่ไม่ได้นั่งเล่นนะคะ อันนั้นช่างใหญ่นั่งทำงาน <laughs> สู้ๆ ช่างใหญ่กินข้าวอิ่มแล้วก็สู้ๆ เห็นไหม ช่างใหญ่นั่งทำงานนะคะนั่น อ่า เห็นไหม อันนี้ทำงานอยู่นะคะ เนี่ยทำงาน อันนี้คือเหล็ก เหล็กที่ต้อง อ่า ไปใส่ไมล่าให้ช่างใหญ่นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว จากที่มันเป็นสนิมนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าก็ขัดให้สวยงามใช้งานกันได้นานๆนะคะ จะบอกทุกคนว่า อ่า สายลมใช้ทองแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้ใช้อลูมิเนียมนะคะ คือใช้ทองแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้ามีลูกค้าทักเข้ามาว่า อ่า ใช้เป็นอลูมิเนียมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะบอกว่าทองแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทองแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันให้สามเดือนนะคะ รับประกันให้สามเดือน อันนี้ทองแดงแท้ๆค่ะ ทองแดงแท้ๆนะคะ ลูกค้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสายลมและช่างใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ อันวนไปนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์ลูกค้านะคะ อันนี้ใส่ไมล่าเสร็จแล้วรอช่างใหญ่พันนะคะ รอช่างใหญ่พัน อันนั้นก็น่านช่างใหญ่ทำงานอยู่นะคะน่านยังไม่ได้พักเลย เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะได้พักผ่อนแล้วนะช่างใหญ่ทำงานอยู่นะคะ เป็นออเดอร์ลูกค้ารีบนะคะ ลูกค้ารีบเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ออเดอร์จุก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 เลย งานรอช่างใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ดูดควัน อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอช่างใหญ่พันนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เนี่ยตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเนี่ยค่ะ ออเดอร์ลูกค้า ตามนี้เลยนะคะ ทำงานอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณทุกท่านเลย ที่อุดหนุนสายลม ถ้าไม่มีลูกค้า ก็ไม่มีสายลมและช่างใหญ่ในวันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะ ก็งานทำงานนะคะ ทำงานอย่างเดียว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีอยู่นิดเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ